ข่าวดีสำหรับนักลงทุนทุกท่านนะครับ ท่านใดที่ต้องการลงทุนนะครับในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์หรือในที่ดินนะครับ วันนี้ผมพามาแนะนำนะครับที่ดินที่หัวหินครับทำเลดีครับที่นี่เดินทางเข้าออกสะดวกอยู่ไม่ไกลจากแหล่งท่องเที่ยวที่นี่มีทั้งภูเขาทั้งทะเลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าพื้นที่ที่เหมาะสำหรับการลงทุนเนี่ยต้องมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสร้างบ้านขายก็ดีพูลวิลล่าก็ดี หรือแม้แต่เป็นทาวน์เฮาส์ก็ดีนะครับสามารถทำได้หลายอย่างนะครับ และที่สำคัญนะครับที่นี่ค่อนข้างจะพร้อมนะครับในเรื่องของสาธารณูปโภค ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าประปาถนนคอนกรีตหนา 15 เซนนะครับคูระบายน้ำที่นี่พร้อมมากๆครับที่จะสร้างแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับของหัว <coughs> ขออภัยครับแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของหัวหินนะครับก็เหมาะที่จะสร้างที่นี่เลยนะครับ ท่านใดที่จะลงทุนสร้างพูลวิลล่านะครับให้เช่านะครับที่นี่ถือว่าเป็นทำเลทองเหมาะแล้วก็เยี่ยมมากๆนะครับด้วยพื้นที่เนี่ย150 ตารางวา ปกตินะครับที่เราสำรวจนะครับก็จะมี 50 ตารางวา 100 ตารางวาเต็มที่ที่สร้างพูลวิลล่าแต่ที่นี่เราให้พื้นที่กว้างๆเลยครับ150 ตารางวาเนี่ยหน้ากว้าง 20 เมตร ลึก 30 เมตรใหญ่แบบนี้เลยครับนี่ครับก็เหมาะสำหรับสร้างพูลวิลล่าหรือจะสร้างบ้านก็ได้นะครับให้เช่าก็ได้หรือจะสร้างขายก็ได้นะครับที่นี่เหมาะสำหรับการลงทุนเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าการเดินทางเนี่ยสะดวกแสนง่ายจริงๆ มีรถเมล์รถตู้วิ่งผ่านนะครับนี่ครับระยะทางอยู่ที่จากถนนเพชรเกษมมาที่นี่ 250 เมตร เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับของจริงว่าพื้นที่ 150 ตารางวาเนี่ยวิวสวยขนาดไหนนะครับพูดง่ายๆ เปิดประตูมาเนี่ยท่านจะเห็นบรรยากาศวิวเขาแบบนี้ทุกวัน จากห้องนอนท่านจะมองเห็นเขาแบบนี้ทุกวันเดี๋ยวพามาดูครับนี่คือแปลงตัวจริงๆเลยนะครับเดี๋ยวจะพามาดูโซนที่ผมชอบที่สุดก็คือโซน B นะครับ B1 B2 B3 B5 เนี่ยครับช่วงนี้เนี่ยจะเป็นโซนที่มองเห็นเขาชัดเจนมากๆครับพูดง่ายๆนี่ท่านสร้างพูลวิลล่าสร้างบ้านแล้วก็จากประตูห้องนอนของท่านสามารถเปิดประตูไปเห็นภูเขาได้ทั้งวันทุกวันครับที่นี่ครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอากาศที่นี่ดีมากๆครับหน้าฝนก็ไม่หนักมากหน้าร้อนก็ไม่ร้อนมากครับมีที่พักผ่อนให้มีทะเลคาเฟ่นี่เยอะมากนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูครับ ถนนตรงนี้นะครับก็ความกว้างอยู่ที่ 9 เมตรนะครับความกว้าง 9 เมตร เดี๋ยวเราจะพัฒนามีทั้งคูระบายน้ำไฟฟ้าประปาถนนที่นี่นะครับแล้วก็ที่เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับแปลงที่2นี่นะครับขับจากถนนลาดยางเข้ามาประมาณสัก 50 เมตรนะครับก็ถึงที่เลยนะครับนี่เลยครับถนนกว้างๆแบบนี้เลยความกว้างของถนนด้านหน้าใน12 เมตรครับ เดี๋ยวจะมีไฟ ทางผมพามาดูแปลงนี้ครับนี่คือแปลง B1 นะครับ B1 B2 ไปจนถึง5 4นะครับจะเปิดให้จองพรุ่งนี้นะครับนี่ครับบรรยากาศแบบนี้เลยครับ ถ้านึกภาพไม่ออกนะครับเดี๋ยวตามผมมาดูนะครับนี่นะครับบ้านจะสร้างอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับแปลงนี้นะครับพื้นที่ติด2ถนน ครับแล้วก็บรรยากาศวิวเขาแบบนี้ท่านสามารถนอนดูภูเขาได้จากหน้าบ้านเลยนะครับบรรยากาศวิวนี้เลยครับพูดง่ายๆราคาเนี่ยหลักร้อยแต่วิวเนี่ยหลักล้านจริงๆนะครับนี่เป็นพื้นที่ของบรรยากาศด้านหน้าท่านจะเห็นเขาแบบนี้ทั้งวันเลยท่านใดที่อยากจะมาปิกนิก จัดแคมป์กางเต็นท์ก็ที่นี่ก็สามารถทำได้นะครับด้วยโปรโมชั่นพิเศษของเราเป็นเงินสดก็ได้เป็นเงินผ่อนก็ได้นะครับท่านใดสนใจนะครับรีบโทรหาเอกได้เลยนะครับ 088-145-1155 ครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับวันพรุ่งนี้เราจะเปิดให้ลูกค้าทุกท่านเนี่ยจับจองเป็นเจ้าของนะครับแล้วเจอกันครับวันที่ 11 กันยายน 8 โมงเช้านะครับสวัสดีครับบรรยากาศแบบนี้เลยครับ